บารมีสำคัญ ที่หนึ่งก็คือทาน ศีล เนกขัมมะ เนกขัมมะคือการออกจากกามได้แก่การถือศีลแปดอย่างที่เราทำเนี่ย เนกขัมมะ แล้วก็ปัญญา ให้เห็นจริงตามสภาพความเป็นจริงพยายามวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆตามความเป็นจริงคือปัญญา ขันติวิริยะ ขันติต้องมีความอดทน ไม่ใช่อดทนอย่างเดียวนะต้องวิริยะต้องเพียรต่อไปเลย สัจจะอธิษฐาน มีสัจจะ ทำอะไรทำตามนั้นนี่ยังที่เราอธิษฐานสัจจะอธิษฐานนะตั้งใจว่าจะ สมาทานศีลแปด แล้วก็ปฏิบัติกันถึง7 วันเนี่ยเราต้องทำให้ได้ตามนั้นก็เป็นสัจจะอธิษฐาน อันสุดท้ายก็ เมตตาอุเบกขา เมตตาเนี่ยต้องทำอุเบกขาสุดยอด นี่เป็นบารมีบารมีคืออะไรคือความคุ้นเคยต้องทำให้คุ้นเคยนะ นี่เรื่องราวของเราต้องทำให้คุ้นเคย ทำจนเต็มบารมีแปลว่าเต็มทำจนเต็ม ว่าบารมีเต็มที่แล้วก็ ปรารถนาอะไรก็ได้ปรารถนามรรคผลก็ได้มรรคผล แต่ถ้ายังไม่เต็มก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เราต้องทำให้คุ้นเคย อย่างที่อาตมาพยายามพาทำเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็ แผ่เมตตาเพื่อให้มีความคุ้นเคยในเรื่องของเมตตา เมตตาเนี่ยสำคัญใช่ไหม กับสุดยอดของบารมี เมตตาอุเบกขาสุดยอด ตัวสุดยอดก็คืออุเบกขา ต้องฝึกให้ได้ เมตตาก็เป็นต้นเหตุที่จะ เป็นอุเบกขาต่อไป เมตตาเนี่ยสำคัญนะเป็นเริ่มต้นที่เราจะต้องทำ มันต้องทำให้คุ้นเคยทำทุกวันเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็น จนกระทั่ง เราเบียดเบียนคนอื่นทางใจเนี่ยเราก็ไม่สบายแล้วนั่นต้องทำถึงขนาดนั้น นึกว่าเอ๊ะนี่เราเบียดเบียนคนอื่นคิดเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้นะ ไม่ถูกต้องแล้วนี่ ทำจนกระทั่งมันเคยชิน ต่อไปฝึกแผ่เมตตา